สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาพิสูจน์บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ ซึ่งบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ กล่าวว่าสำหรับรูปสามเหลี่ยมใดๆ ถ้ากำลังสองของความยาวของด้านด้านหนึ่ง เท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวอีกสองด้าน แล้วรูปสามเหลี่ยมนั้นจะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ โดยบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ เป็นการนำผลของทฤษฎีบทนะคะ มาเป็นเหตุและนำเหตุมาเป็นผลค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจะได้ เหตุคือ มีรูปสามเหลี่ยม รูปหนึ่ง เป็นรูปสามเหลี่ยม มุมฉาก ซึ่งผลนะคะคือ กำลังสอง ของ ความยาวของด้านด้านหนึ่ง เท่ากับ ผลบวกของกำลังสองของความยาว อีกสองด้านนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย พิสูจน์ เราจะให้ เราจะให้สามเหลี่ยม x y z เป็นสามเหลี่ยม ที่มีด้านยาว A B และ C หน่วย โอเค เรามาวาดรูปกัน โอเค สามเหลี่ยม x y z ให้ความยาวเป็น A B และ C หน่วย ถูกต้องไหมคะ ถ้าจากสูตรสามเหลี่ยมพีทาโกรัสคือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองแล้ว จะได้ว่า รูปสามเหลี่ยม x y z เป็นรูปสามเหลี่ยม มุมฉาก ถูกต้องไหมคะ คือตรงนี้ และมีด้าน C เป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก โอเค เรามาลองดูตัวอย่างกัน ตัวอย่าง ตัวอย่างที่หนึ่ง เจ็ด เก้า สิบเอ็ด เราจะให้ A เท่ากับ เจ็ด B เท่ากับ เก้า และ C เท่ากับ สิบเอ็ด จาก C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสอง จะได้ C กำลังสองคือ สิบเอ็ด กำลังสองใช่ไหมคะ A กำลังสอง เจ็ดกำลังสองบวก เก้ากำลังสอง สิบเอ็ดกำลังสอง ได้เท่าไหร่คะ สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เจ็ดกำลังสองได้ สี่สิบเก้า เก้ากำลังสอง เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด โอเค สี่สิบเก้าบวกแปดสิบเอ็ด ได้เท่าไหร่คะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ได้ หนึ่งร้อยสามสิบ ซึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ไม่เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ ใช่ไหมคะ ดังนั้น รูปสามเหลี่ยม รูปนี้ ไม่เป็นสามเหลี่ยม มุมฉาก ใช่ไหมคะ เพราะว่าจากทฤษฎีบทกลับกล่าวว่าต้องเท่ากันใช่ไหมคะ คือผลบวกของกำลังสองยาวเท่ากับกำลังสองของความยาวด้านด้านหนึ่งใช่ไหมคะ ก็คือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองเนาะ เรามาดูอีกสักตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่สอง ห้า สิบสอง สิบสาม วิธีทำ ให้ A เท่ากับ ห้า B เท่ากับ สิบสอง และ C เท่ากับ สิบสาม จะได้ เรารู้สูตรแล้วใช่ไหมคะ C กำลังสองคือ สิบสามกำลังสอง เท่ากับ A กำลังสอง ห้ากำลังสอง บวก สิบสองกำลังสอง สิบสามกำลังสอง ได้เท่าไหร่คะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก สิบสามกำลังสองคือ สิบสามคูณสิบสาม หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เท่ากับ ห้ากำลังสอง ยี่สิบห้า บวก สิบสองกำลังสอง คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ ซึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เท่ากับ ยี่สิบห้า บวก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ได้ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ดังนั้น รูปสามเหลี่ยม รูปนี้ เป็นสามเหลี่ยม มุมฉาก ซึ่งสอดคล้องกับทฤษฎีบทกลับของพีทาโกรัสค่ะ เจอกันคลิปถัดไปค่ะ